สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บว่า เก้าสิบแปด Sport ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม เอ็น ซี Slot ครับผมเหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจะครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะท่านผู้ชมนะช่วยกดติดตามให้ครบ หนึ่งพัน sub นะเดี๋ยวมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอ บี เค ยู นะโปรโมชั่นดีๆครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เป็น ไลน์ แอดนะฝากถอนมีปัญหาทักแฟนเพจ Facebook เอ บี เค ยู ได้เลยครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยอย่าลืมขอเกมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะท่านผู้ชมนะอยากให้ผมปั่นให้อยากหุ้นกับผมทักแฟนเพจ Facebook เอ บี เค ยู เท่านั้นนะ วันนี้เราไปที่ ห้าพัน ดีกว่าเบาๆนะท่านผู้ชมนะรายจ่ายเหมือนเดิมผมท่านผู้ชมนะเหมือน Sweet Bonanza ทุกอย่างครับผมคูณสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเหมือนกันนะผม ดูซิว่าวันนี้ยูฟ่าเก้าสิบแปดสปอร์ตจะเดือดไหม ห้าพัน ไปก่อนละกัน ขอขอเน้นๆนะเพื่อนเอ้ยเปิดเดียวแบบว่ากำไรสัก สามพัน ไปเลิก ค่อยๆต่อแล้วผมอะไม่รีบ แต่จริงๆวันนี้คิดว่าจะมาซื้อ เก้าพัน นะท่านผู้ชม สงสัยจะได้ซื้อว่ะ คูณร้อยจะออกหรือเปล่านะยูฟ่าเก้าสิบแปดสปอร์ตนะผม เอาหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย โอเคได้รอบเพิ่มถือว่าหยวนหยวนไปเรามาเริ่มกันใหม่ที่แปดรอบครับผม สวยแตงโม สีน้ำเงิน โอเคสีน้ำเงินมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ โอเค <laughs> มันเมาส์เลยนะ โอเคท่านผู้ชมนะค่อยกลับมาได้หน่อยครับผมท่านผู้ชมนึกว่าจะไม่ได้เลยครับผม อีกห้ารอบไม่แน่นะท่านผู้ชมนะเราอาจจะได้เลิกได้เปิดเดียวนะ ผมแบบว่าอยากมาซื้อเปิดเดียวแล้วมันจบไปเลยนะท่านผู้ชม รอบนี้เราขาดทุนนิดหน่อย ไม่หน่อยนะพันกว่าบาทอยู่ มา เจ็ดพันไป ขอได้เดือดเถอะท่านผู้ชม เจ็ดพัน รอบนี้ โอ้โหฟรี โอ้โหฟรีคูณมาเยอะแล้วอะคูณเริ่มมาเยอะท่านผู้ชมนะแต่ผมฟรีจัดเลยอะ โอ้โหสุดๆไปเลย อะไรครับเนี่ย คูณสาม คูณร้อยไม่มานะถ้าคูณร้อยมานี่เซอร์ไพรส์เลยนะ อืม คูณมาเยอะผมแต่ลายไม่มีอะไรแล้วนะ รอบนี้ยับ มา ต้องใส่หนักแล้วท่านผู้ชมไม่ได้การแล้วขนาด เจ็ดพัน ยังไม่ได้ต้องไป เก้าพัน แล้วครับผม กดทีเผลอไปดิท่านผู้ชม สูตรนี้ต้องได้ผล ได้ผลประจำกดทีเผลอเนี่ย มาเพื่อน โอ้โห ไม่ชนะอีกเหรอ ไหลฟรีอีกแล้ว โอ้โห ใส่ไม่ให้จริงเว้ยเฮ้ย ผมไม่ค่อยอยากเล่นตอนมืดแล้วนะ หลังๆเดี๋ยวเล่นตอนบ่ายแล้วท่านผู้ชม ไม่ไหวอ่ะ รู้สึกว่าช่วงมืดนี่โดนประจำนะ เอาหน่อยเฮ้ย คูณร้อยมาท่านผู้ชม ฟื้น โอเค คูณสิบห้าพอได้อยู่ นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคท่านผู้ชมนะ เปิดสุดท้ายมาลุ้นกันครับผมว่าผมจะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชม สิบห้าเค เท่านั้นสุดท้ายครับผม บายบายแน่นอน หาหาเราไปเลย การเป็นยังไงเนาะช่วงนี้นะ Sweet Bonanza นะ Sweet Bonanza Xmas นี่ไม่ค่อยจะบูมบามนะท่านผู้ชมนะ Sweet Bonanza ธรรมดาเดือดกว่านะช่วงนี้ ยังไงอะเพื่อนตัวคูณไม่มาจริงๆเหรอวะเนี่ยโหท่านผู้ชมชนะหลายตังค์แล้วเนี่ย ตัวคูณละเพื่อนขอเถอะ โอ้โหกักกักอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่นะตัวคูณมาไม่งั้นเราแย่นะ ยังพอมีโอกาสได้สู้ท่านผู้ชมนะ โอเคมีคูณก็ยังโอเค มาฟื้นมาจะได้ซื้ออีกรอบ โอ้คูณอย่างเยอะ ผมอยากให้คูณมันตกมาก่อนเว้ยท่านผู้ชมนะจะได้อุ่นใจนะ ถ้าคูณมาก่อนไงแล้วอุ่นใจแน่นอนนะ คูณมาเฮ้อเพื่อน คูณสองไม่เอา ไม่เอาคูณสองขอร้อง พีซ โอเค โอ้ยพอฟื้นขึ้นมาอยู่นะท่านผู้ชมนะนิดหน่อยครับผม ผมว่าเราเลิกดีกว่านะ ได้กลับมาแล้วต้องเลิกอะ โอ้โห เปิดนี้น่าโดนมากนะท่านผู้ชมนะ เปิดเมื่อกี้หน้าไหลมากเลยอะ ยังไง เปิดนี้ โอเค พอท่านผู้ชมเลิก ฝากไว้แค่นี้แล้วกันท่านผู้ชมนะ ไม่ไหวว่ะ ฝากไว้แค่นี้กันนะ พอได้กลับคืนมาอยู่นิดหน่อยครับผม ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งช่องนี้ครบ หนึ่งพัน ซับด้วยนะท่านผู้ชมนะ ขอแค่คนละหนึ่งซับพอผมไม่ขออะไรมากมายเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย